คอตตอนกับโพลีเอสเตอร์แตกต่างกันยังไง ก่อนจะเรียนรู้ความแตกต่างนั้น เราจะต้องมารู้จักกับผ้าสองชนิดนี้กันก่อนนะคะ ผ้าคอตตอนผลิตมาจากเส้นใยธรรมชาติ เป็นเส้นใยเซลลูโลสที่ได้มาจากดอกของต้นฝ้ายนำไปตีให้ฟูแล้วปั่นให้เป็นเส้นด้าย เรียกว่าธรรมชาติ 100%ส่วนผ้าโพลีเอสเตอร์ เป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่ทำมาจากเม็ดพลาสติก PET จะใช้กรรมวิธีทางเคมีคือปิโตรเคมีเอทานอล สามารถรีไซเคิลพลาสติกประเภทนี้ได้จากขวดพลาสติก เนื่องจากเป็นพลาสติกประเภทเดียวกัน ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือ เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์จะมีคุณสมบัติที่แห้งไวกว่า รีดง่าย ยับค่อนข้างยาก และมีความเหนียวแน่นทนทานกว่า แต่เนื้อผ้าคอตตอนจะมีคุณสมบัติที่สามารถระบายอากาศและซับเหงื่อได้ดีกว่า สวมใส่สบายและเพราะเป็นเส้นใยที่ทำมาจากธรรมชาติทำให้มีความอ่อนโยนต่อผิวมากกว่า เรื่องราคาแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าต้องแตกต่าง เนื่องจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนเส้นใยคอตตอนที่มีราคาสูงกว่า เพราะขั้นตอนในการผลิตวัสดุจากธรรมชาติเนี่ยต้องมีความละเอียดและซับซ้อน เส้นใยโพลีเอสเตอร์ที่มีการใช้สารเคมีเข้ามาช่วย จึงทำให้การผลิตเนี่ยลดความยากลงค่ะทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยถูกขึ้นนั่นเอง ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าแค่ต่างคำเรียกก็ต่างที่มาขนาดนี้ หากใครสนใจคอนเทนต์ที่ให้ความรู้แบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ